กรุงเทพมหานครเตรียมทำงบรายจ่ายเพิ่มเติมจ่ายหนี้ BTS สายสีเขียวส่วนต่อขยาย สอง ผู้ว่ากรุงเทพมหานครเผยเตรียมทำงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมจ่ายหนี้รถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวส่วนต่อขยาย สอง พร้อมร่างจดหมายถึงมหาดไทยแจ้งญัตติสภากรุงเทพมหานครย้ำเงินที่จะจ่ายมีแล้วแต่ต้องดูให้รอบคอบ วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายชัชชาติ สิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยถึงกรณีหนี้รถไฟฟ้า BTS ว่าการดำเนินการแบ่งเป็นสองส่วนคือหลังจากสภากรุงเทพมหานครอนุมัติโครงการเมื่อสัปดาห์ที่แล้วต้องทำเป็นข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมคาดว่าจะนำเข้าสภากรุงเทพมหานครในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้สภากรุงเทพมหานครอนุมัติเพื่อนำงบสะสมจ่ายขาดที่มีเหลือเป็นงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมซึ่งสภากรุงเทพมหานครน่าจะมีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาพิจารณารายละเอียด นายชัชชาติกล่าวต่อไปว่าอีกส่วนหนึ่งจะร่างจดหมายถึงกระทรวงมหาดไทย เพื่อแจ้งญัตติสภากรุงเทพมหานครซึ่งจะทำให้เรื่องที่ค้างกับทางคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีเปลี่ยนบริบทไปเพราะเรื่องที่ค้างอยู่กับทางคณะรัฐมนตรีคือการเอาหนี้ก้อนนี้รวมอยู่ในการต่อสัมปทานถ้าเราจ่ายหนี้ส่วนนี้แล้วเนื้อหาที่อยู่ในคณะรัฐมนตรีก็จะเปลี่ยนไปซึ่งต้องแจ้งให้กระทรวงมหาดไทยทราบว่า เราทำตามที่กระทรวงมหาดไทยแจ้งมาแล้วอะไรที่จ่ายก่อนได้ก็จ่ายอยู่ที่ทางกระทรวงมหาดไทยว่าจะเอาเรื่องเข้าคณะรัฐมนตรีหรือไม่ซึ่งก็จะทำคู่ขนานกันไป ในตอนท้ายผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครระบุว่าจะต้องมีการหารือ ในรายละเอียดอีกครั้งเงิน ที่จะจ่ายมีแล้วแต่ต้องดูให้รอบคอบว่าตัวเลขจำนวนเท่าไหร่เพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนสูงสุด